และแล้วเราก็มาถึงร้านอาหารร้านนี้กันแล้วนะคะ
ระวังตกบันไดนะคะ
<laughs> นี่นะ อันนี้นะ เข้าไปเลย
มีป่ะ
เออ
นั่งเลยค่ะ
นี่ดูก่อนน่ารักมาก เจ๊เราต้องมากดสั่งที่นี่อะเธอ
หรอ
หาที่นั่งกัน เนี่ยแหละข้างเนี้ยแหละโอเซโอนั่ง เอาตังค์ก่อนนะคะ โอเค วิธีการสร้าง เลือก select insert
ยาเกมิ
พูดถึงอะไรอ๋อ
ยาเกมิ
อืม เราก็จะกินอันนั้นเหมือนกันอ่ะ
คืนนี้ฮะ
Think so.
เอาเลยนะ
เออ
จำนวน
อย่ามั่ว กรุณาอย่ามั่ว
นี่ไง
เออ อ่ะ
แล้วก็
คนละหมื่น คนละหมื่น อ่ะ หยิบ
แล้วตังใส่ไหนนี่
อืม
มันไม่ให้รูดตังทำไง
สี่คืออะไรอ่ะ
สาม ticket อะไรไม่เข้าใจอ่ะหนึ่ง select สอง insert เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิอ่ะ insert ไปอ๋อแค่นี้
อืม
รอน้ำให้
No.
주문하긴 도와드리겠습니다.
อ่า thank you.
새우텐주 예.
English, please. Uh, sorry.
The food name is 새우텐주. 새우 새우.
Name อะไร อ่ะ Name name การ
네, 네. N A M E
ฮะ
N A M E.
เนมเนมถูกแล้ว
N A M E name การ
네.
การ
K K A R N
K A R N
K A
R N
K A I N
R R R
R
yeah K A R N การ My name is การ
R.
อ่า
새우텐주 투 새우텐주.
Two
Right?
yeah two two that one. <laughs> Sorry. นางไม่หล่อแต่นางดูน่ารัก อืม น่ารัก มึงจำชื่อกูทำไมวะ แค่แบบ
เราเขาก็ถามจริงๆก็อยากรู้ไง
นั่งอยู่แค่นี้ หรอแรงอ่ะแล้วอัดไปหมดเลยเมื่อกี้
ฮะ
อัดหมดเลยอัด
เปล่าอัดแค่ถึงตอนที่ข้ามถนน
เปล่านี่ไงตอนอยู่ตลอดเวลา
อ้าว
เราเราไม่เราอัดอยู่ที่ตั้งแต่เธอซื้อมา แล้วที่เขาพูดกับเราเรื่องเนมด้วย ขอโทษนะคะ เมื่อกี้ลืมถ่ายอาหารให้ดูมัวแต่เล่นมากไปหน่อยค่ะ
จะหมดแล้ว
กินไปจนหมดละ กินอาหารเดิมแหละค่ะ ที่เคยมากินเทมปุระบนหน้าข้าวเนี่ยแหละแต่มันอร่อยจริงเนาะ ฟินไหมคะ
ฟินค่ะกิมจิอร่อยมาก
ฟินมาก ขอบอกขอบอก อร่อยมากจริงค่ะ ไปไหนแล้วไม่รู้ จริงคนขายผู้ชายคนนั้นถึงจะไม่เห็น แต่ ไม่ได้หล่อมาก แต่มีเสน่ห์ บอกแค่นี้แหละ และน่ารักด้วย ถามอะไรก็เต็มใจตอบเวอร์
เป็นภาษาอังกฤษ
เสิร์ฟนี่แทบจะประคองมาให้ถึงแบบ ถ้าตักป้อนได้คงตักป้อนแล้ว
สามีเขินด้วยค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ ข้าพเจ้าขอกินต่อนะคะ